มาต่อกันอีกครั้งนะครับกับ The Sims สาม University Life นะครับ ตอนนี้เนี่ย แซมมี่ของเราก็กำลังนอนหลับอยู่นะ พรุ่งนี้เป็นวันอะไร เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามีเรียนหรือเปล่า พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์แล้วเหรอ เป็นวันเสาร์แล้วนะครับ ก็มีหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มีตารางเรียน เราก็จะได้เวลาแบบไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอแซมมี่ของเราตื่นสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเร่ง speed เลยนะกัน กดเร่ง speed ไปนะครับ ตอนนี้ดูปณิพานของแซมมี่ก่อนนะว่าอยากจะทำอะไร ปรุงวอฟเฟิล ซื้อกีตาร์ไม่เอาละ อิทธิพลกลุ่มเด็กแสบ แล้วก็มีซื้อ street art kit ไม่เอา ตอนนี้ความปรารถนาสูงสุดก็คือประธานกรรมการบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ นาฬิกาปลุกดังละ โอ้ย กินตัวแรงมาก เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้แซมมี่ของเรามาอาบน้ำก่อนนะครับ เฮ้ย ทิฟฟานี่หรือเปล่าเนี่ย ทักทายแบบเป็นมิตร ใช่ป่ะ ชื่อไม่เด้งออกมา ชื่อไม่เด้ง โอ้ไม่ใช่นะครับ แทมมี่ เป็นแทมมี่ปาร์เกอร์ <laughs> นี่เตียงใครอะ ตั้งเป็นเจ้าของ ยกเลิกเจ้าของเตียง ตั้งเป็นเจ้าของนะครับ อ๋อ ถ้าตั้งไว้เนี่ยก็จะมานอนเตียงนี้ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรารอแซมมี่ของเราอาบน้ำนะครับ แล้วทำไมมึงเข้าห้องน้ำด้วยกันหมดเลยเนี่ย ไม่อายกันเลยเหรอ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บนึง ฉี่แป๊บนะครับ ตอนนี้ ฉี่ข้างหลังมันยังจะเซ็นเซอร์อีกนะ หิวข้าวใช่ไหม ลงชั้นล่างเลย ไปรับประทานอาหารเช้านะ บัฟเฟิล ทิฟฟานี่ไม่อยู่หรอ อยากเจอทิฟฟานี่อะ อะไร มึงไม่ไปกินข้าวเหรอ ลงมากินข้าวนะครับ นี่คือการบังคับนะจ๊ะ แซมมี่ ก็หมุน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  skill การทำอาหารก็จะ up แล้วนะครับ skill ตอนนี้มีเพื่อนอยู่สามคน <laughs> เดี๋ยวมึงรอคิวก่อนดิ เต็มยัง สลัดใบไม้ร่วงเน่า เสียไปแล้ว เอามึงทำไหมละ ถึงไม่ก็จะกินนะครับ นี่เปล่า อาซาร่ากาแลบ โอมมาถึงนี่เลยเหรอ จาก part ที่แล้วนะครับที่เราไปเจอเขา เป็นเด็กแสบนะ เอามาแข่งกินแข่งกิน เพื่อนร่วมโต๊ะนะครับ ทำไมทำหน้าบึ้งขนาดนั้น ตอนนี้ก็ให้เขามา งีบสักแป๊บหนึ่ง โอ้เพลงดังมาก หลับแล้วนะครับ นี่ทิฟฟานี่ เรียกทิฟฟานี่ก่อนนะครับ ทิฟฟานี่ฉันอยากจะพาเธอไปออกเดทจังเลย เนี่ยเรียกแล้วนะครับ แต่เราหลับ <laughs> ดูช็อตนี้ดีๆ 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 โอ้โหย อยากหยุดเวลาตรงนี้ไว้กับเธอนะครับ โอ้โห ทิฟฟานี่ พี่ครับตื่นได้แล้ว สาวมานั่งรอแล้วเนี่ย โอ้โห ไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวเราก็ยังหลับอยู่นะครับ สบายเชียว ข้อความ ส่งรูปภาพได้ด้วย ยุบกำแพงก่อน ทำไมมันแต่งตัวชิลจริงๆอะ พอแล้ว ไปนั่งร่วมโต๊ะกับสาวๆก่อนนะครับ เอ้า ไม่ได้หรอกจะมานั่งก่อนน่ะ นี่ อะไรอะ มึงบ่นเหรอ นั่งข้างๆทิฟฟานี่เว้ย ผมบอกไว้เลยนะว่าผมจะจีบทิฟฟานี่นะครับ อ่า ในเกมนะ แต่เธอไม่เคยสนใจผมเลยอะ ทักทาย ทิฟฟานี่ เธอสนใจฉันบ้างสิ โอ้โห เมินหนีอีกแล้ว อะไรเนี่ย ทิฟฟานี่ ตอนนี้เราก็ อ๋อไออีกคนนี้คือใคร ทิฟฟานี่ คนรู้จักนะครับ เราเป็นแค่คนรู้จักของเธอ ทำไมทิฟฟานี่ต้องแบบ เหมือนรังเกียจเราด้วยอ่ะ คุยด้วยก็ไม่ยอมคุยนะครับ เธอจะยุ่งอะไรนักหนาเนี่ยฮะ เป็นมิตร ถามเกี่ยวกับเรื่องเกม ตื่นเต้นกับบ้านใหม่ ขอทำความสะอาด <laughs> อ๋อ ทิฟฟานี่ ตั้งกลุ่ม ทำไมทิฟฟานี่ ไม่สนใจผมเลยอ่ะ อ่า ตั้งกลุ่มเรียนละ เราใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์นะครับ ทิฟฟานี่หาความรู้ด้วยมือถือนะครับ เราหาด้วยหนังสือ เนี่ยมุมนี้มันอาร์ตมาก เฮ้ย จะไม่ขัดจังหวะอะไรเนี่ย เออ คนเขากำลังจีบกัน ไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ คานเนี่ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ ตั้งกลุ่มเรียนเสร็จนับ ไปละ ทิฟฟานี่ไปไหนจริงเนี่ย ชักชวนพูดคุยนะครับ เอ้า ทิฟฟานี่ ทำไมเธอ สนุกสนาน คุยเรื่องราว เกี่ยวกับอาจารย์นะครับ ทิฟฟานี่ครับ คุยกับเราหน่อยสิ เออ หัวเราะบ้างก็ดีนะ เป็นมิตร พูดคุย
Zub Jahani Mas.
ตอนนี้เรารัวเลยนะครับ เป็นมิตรแล้วก็
Nor.
ตื่นเต้นกับบ้านใหม่ ถามสารทุกข์สุขดิบ นี่เลย โรแมนติก ปะเหลาะ <laughs> ปะเหลาะด้วย โรแมนติก ชมรูปลักษณ์ว่าเธอสวยขนาดไหน ชมเรื่องบุคลิก ลักษณะ
So son,
เรารัวไม่ยั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปออกเดท
Uh-huh.
จีบ
Mixafadazu. Mama
เดี๋ยวความสัมพันธ์อยู่ที่เท่าไหร่ อุปนิสัยขี้เซาประหยัดมีระเบียบ เฉื่อยแฉะไม่เจ้าชู้ คู่ครองไม่มี สาขาวิชาพละศึกษา เบ็ดเตล็ดรวย
Mawana.
คนรวยด้วย เราไม่ได้คบเธอที่สตังค์นะครับ คบด้วยใจ <laughs> เดี๋ยวเรามาแอบดูเขาคุยกัน กำลังมีเสน่ห์ นี่ เรียนกับคู่ออกเดท ไอ้ยะ ชิชะเฮ้ย ตอนนี้ อ้าว มึงไปไหนเนี่ย อ๋อ เรียนแบบคู่ออกเดทนะครับ ตอนนี้ <laughs> เรากำลัง ชนะใจ ของทิฟฟานี่ อยู่นะ ตอนนี้ กำลังดูใจกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวหา ศึกษานะครับ ง่วงนอน ไปกินกาแฟก่อน เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่งง่วงดิ ดื่มกาแฟ เฮ้ย ไม่ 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 ไม่ดื่ม ไม่ดื่มละ ไม่ดื่มละ ไม่ดื่ม เพราะว่า ทิฟฟานี่เธอขึ้นนอนไปแล้วนะครับ อ๋อ อยู่ชั้นบน ผมไม่ได้สังเกตเลยว่ามีชั้นบนด้วยเนี่ย ไปดูเธอเล่นสนุกเกอร์ ตอนนี้รูปหัวใจของซิมของเราก็จะขึ้นนะครับ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ทิฟฟานี่จ๋า แซม แซมมี่อยากเล่นด้วยอ่ะ เอาแล้วมึงเล่นอะไรอย่างงี้เนี่ย ไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็ หากิจกรรมให้ แซมมี่ทำบ้างดีกว่า ออกเดทกับ ทิฟฟานี่เหรอ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปออกเดทกับเธอนะครับ เอาเป็นว่าเป็นวัน รุ่งขึ้นดีกว่า เพราะว่า เราจะได้ มีแรงเต็มที่นะครับ ตอนนี้เรี่ยวแรงหมด สีแดง แจ๊ดเลยนะครับ นอนดีกว่า นอนหลับนะครับผม ก็ปล่อยให้แซมมี่ของเรานอนไปก่อน นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูทิฟฟานี่นะครับผม <laughs> ดูลาดราว นี่อะทิฟฟานี่ เข้านอนเหรอ โอ้ย ทิฟฟานี่นอนชั้นบนนี่เอง เฮ้ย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  เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม ตอนนี้ผมว่าผมจะย้ายไปนอนชั้นบนแล้วนะ <laughs> ตั้งค่าเป็นเจ้าของเตียง แซมมี่จะเป็นด้วยคนหนึ่งอะ ไม่ได้เหรอ ยกเลิกเจ้าของเตียง ตั้งค่าเป็นเจ้าของเตียง ไม่ทราบว่าเรามานอนได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ นอนได้ เดี๋ยววันต่อไปเราจะมานอนนะครับ part นี้เราจะมาออกเดทกับ ทิฟฟานี่ดีกว่า นี่เรามาดูนะครับว่า ทิฟฟานี่ <laughs> นอนหลับ อยู่หอเดียวกันก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> เราลงไปดู
Yeah, Grelic.
ซิมของเราบ้างนะ เอาเอาสองคนนี้ ยังไงยังไง ยังไงกันฮะ เร่งสปีดก่อนนะ รอถึงตอนเช้านะ แล้วเราก็ จะเดินหน้า เดินหน้า เขาเรียกว่าอะไร เดินหน้าเอาชนะใจ ของทิฟฟานี่ ให้ได้นะครับ <laughs> แผนสูงนะเนี่ย ตื่นเจ็ดโมงเช้าเหรอ รับข้อความจาก วาวอลี่เชน จะหลับเต็มปอกเลยเหรอ ไม่เอาอะ พอละ ตื่นมาเดี๋ยวลงไปหาอะไรรับประทานก่อนนะครับ แล้วก็ทานอาหารเช้า บัฟเฟิลแต่เช้าเลยนะ แซมมี่ มิส วอลลี่ ก็ไม่รู้ว่าผมมัวแต่สนใจทิฟฟานี่อยู่อะ แล้วทำไมเธอแก้ผ้าตลอดเลยเนี่ย เฮ้ย ตื่นแล้ว ดีใจ ดีใจ ไม่อยากจะเชื่อนะว่า เก็บอาหารที่เหลือ ไม่อยากเชื่อว่าจะไม่มีคนตื่นแบบว่า เรามีอะไรที่เหมือนกัน ฉันอยากทำความรู้จักกับคุณให้มากกว่านี้
Hmm.
ไม่ได้หรอกครับ อย่าพึ่งเลย ไม่มีใครทำความสะอาดเลย เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะ นี่เราต้องเป็นสุภาพบุรุษหน่อย เพราะว่าในหอเนี่ยผู้ชายไม่ค่อยมีนะครับ ผู้หญิงเยอะ <laughs> ผู้ชายมีอยู่สองสามคนมั้ง เช็ดเรียบร้อย แล้วทิฟฟานี่ไปไหนจ๊ะเนี่ย เลื่อนมาดูทิฟฟานี่ก่อนนะครับ ทิฟฟานี่น่าจะอยู่ชั้นบนปะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวจับวูฮู้ซะเลย เอา <laughs> ตอนนี้ให้แซมมี่ของเรามาอาบน้ำก่อนดีกว่า เพราะว่าสุขอนามัยเนี่ยเริ่มลดแล้วนะครับ แล้วก็ให้มาฉี่สักครู่หนึ่ง ใช้อาบน้ำฝักบัว ดูคำเชิญไปงานเลี้ยงเหรอ ยังไม่ไปได้ป่ะครับ ปฏิเสธไปก่อนนะ เออทิฟฟานี่อ่ะ ทิฟฟานี่ไม่ค่อยจะอยู่เลยอะ <laughs> แล้วใครกำลังอาบน้ำ เมื่อเธอไม่อยู่เราก็ต้องข้อความไปสิ ส่งข้อความเย้ยหยัน ส่งรูปภาพ ส่งรูปภาพ นี่ มานั่งส่งเมสเสจที่หน้าห้องน้ำเหรอ ออกไปส่งด้านนอก ข้อความส่งแบบเป็นมิตรนะครับ ไอ้ยะ ได้ด้วยนะครับ สมาร์ทโฟน บริการ โทรเรียก เอ้ย โทรเรียกบริการ คืออะไร โทรเรียกบริการ ตั้งค่ามือถือ เปลี่ยนหน้ากาก เสียงไฟฟ้า เสียงขลุ่ยผิวมาตรฐาน นี่ <laughs> โทรศัพท์ เปลี่ยนลิงโทนได้ด้วยอะ สร้างกลุ่มเรียน ทิฟฟานี่ แล้วก็จะมีพี่ดำด้วยนะครับ ก็เอาสมดนี่เลย คนมาเรียนกันเร็ว นี่นะเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีของซิมในภาคมหาลัยนะครับ ช่วยกันค้นคว้าหาความรู้ สบายสบายก็พอละ เอาทิฟฟานี่ไปไหนอีกแล้วเนี่ย ทิฟฟานี่เธอไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะผมว่า โรแมนติก ปะเหลาะ แพตตี้ หง หง เวลาห้าโมงเย็น มันไม่ทันแล้วมันเลยเวลามาแล้วอะไม่ไปได้ปะ โอเคเรา ปะเหลาะหน่อยนะ คือจริงๆแล้วเราอยากจะจีบเธออะ ชมรูปลักษณ์ ตอนนี้เราต้องทำคะแนนนะครับ จูบด้วยความร้อนแรง ปะเหลาะปะเหลาะ ความสัมพันธ์ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ โอ้อวดทักษะ นี่ สอบถามเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูน สนุกสนาน ทำให้ แกพาวิ่ง ดูถูก ใครสักคนว่าแม่เป็นลามะ จูบใครสักคน ให้ดูคลิปแมว เธอชอบแมวไหม ฉันชอบมากเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดู <laughs> โรแมนติก โอ้ย น่าจะชอบนะครับ เราจีบ เราจีบเลยดีกว่า จีบ เฮ้ย อะไรอะ ใครโทรมาเนี่ย อากะ หนีไป หนีกะ ดูดิ เธอไม่อยู่สุขได้นะครับ หนีไปคุยโทรศัพท์ ทั้งๆที่เธอคุยกับเราอยู่นี่นะ ลองตามครับ ตามไปคุยในห้องน้ำซะด้วย ฟัง โรแมนติก กอดอย่างอบอุ่น วอนเธอฟังฉันสักหน่อย เนี่ย เขินแทนน่ะ อะไรอ่ะ ความรักบังเกิดเรื่องเรียนจะเตลิดนะครับ <laughs> โรแมนติก ชมเรื่องบุคลิก ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอมีใจให้เราแล้วนะครับ นักพูดเราต้องประเหลาะนะครับ เล่าเรื่องที่น่าทึ่ง Sammy and Tiffany Angel seem to be group พูดคุย
Lobni Pasi Patum Saha Bernaba Gav
เฮ้ยดูถูกทำไมไม่เอาเรียนกับเฮ้ยไม่ไม่เรียนไม่เรียนครูโอเดตดิ
Se Shabaza Tawazi.
Mu, Maku,
สารภาพรักโอ้โห
Yukami Yashku,
รอเวลานี้มานานแล้ว
Nugal, Kubu.
สารภาพรักในห้องน้ำเนี่ย
Ami Begenshlo. Wardabaji.
อะไรมันจะโรแมนติกแเพียงนี้นะครับสารภาพรักในห้องน้ำ
Oh,
Nami Hartawa.
เราต้องดูช็อตนี้ไว้ดีๆ
Nar, Maliaka?
เธอมีใครหรือยังอ่ะถ้ายังไม่มีเนี่ยเราเป็นแฟนกันได้ไหมแน่จริงเรามารักกันไหมเอาไหมเอาไหมขอยกเลิก
Hmm.
เดท
Chunashta,
ถ่ายรูปโรแมนติกด้วยกัน
Jibbagan,
เฮ้ย
Kalumba Fork,
มึงจะง่วงนอนอะไรตอนนี้
Free, Laka.
ไม่เอาอย่าเพิ่งง่วงมาคุยกันก่อนดิกำลังจีบเลยเนี่ย
Wakaju.
นี่ขอถ่ายรูปอุ้ยอุ้ย
Mm.
อุ้ย
Oh,
อีกทีดิอีกทีดิไม่โอ้โหไม่ไม่ไม่ได้ช็อตเด็ดเลยอะขออภัยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้อีกทีโรแมนติกถ่ายรูป
Zarasebula.
Braga? Mm.
โอ้โหอีกทีดีดีอ่าอีกทีอีกที
Uh-huh.
Ribsafanish.
Ah, just a stone. Mm.
นี่โอ้โหจูบกันนะครับโอ้โหดังดูดื่มเดี๋ยวเอารูปนี้เป็นเป็นรูปปกดีไหมโรแมนติกรักนะครับ The Musical โอ้โหตอนนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ดูเหมือนจะ
Oh.
เป็นใจแล้วนะครับโรแมนติกกุมมือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอะจีบสาวในห้องน้ำเนี่ย
Yemeni,
อะไรโทรศัพท์จะมาดังอะไรตอนนี้ไม่รับเว้ย
Kurla,
โอ้โห
Hushta,
Himota.
พิเศษ
Shanikala.
นักพูด
Mm.
เล่าเรื่องตลกขบขันนะครับ
Saji.
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบผู้ชายลมณ์ดี
Ugwe. Miss Lahapkadu. Laharga.
อย่าพึ่งอะไรจูบครั้งแรกโอ้โหเมื่อกี้เห็นมันถ่ายรูปจูบด้วยกันอยู่เลย
Gord. Shamu La
อ๋อแบบเป็นการเฟกแบบ เป็นการเมคทำขึ้นมานะเมื่อเมื่อสักครู่โอ้โหทิฟฟานี่บางทีเธอก็หัวเราะหนักเกินไปนะ
Labi Nor, Labi Nu, Todd?
Mm.
Sa.
ขอจูบหน่อยนะ
Hmm.
น่านะ
Honey
ฉันจะจูบเบาๆดูเหมือนว่าเธอยังไม่ยอมนะครับแล้วก็กอดแล้วกัน
Ah,
Mibodaka.
กอดหน่อยสิ
Oh, Ziwa.
Ekesini.
เธอก็บอกว่ายังไม่ใช่นะครับแล้วเรื่องตลก
Basil Bido Famin Samaku.
Zaza.
Oh.
ดูเหมือนว่าเธอเบื่อแล้วนะครับ กุมมือ
Buzta.
Ah, Fixus.
Stom.
เอ้า เมื่อกี้ยังให้กุมอยู่เลยอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อีกอะ ขอโทษ ขอโทษนะถ้าเราทำอะไรผิดไปอะ
Pasatani Makapwe.
Kubi Wriggle Snorp.
ใจเย็นนะ ฉันให้อภัยเธออยู่แล้ว ทิฟฟานี่เอ้ย <laughs> อ๋อ เธอง่วงนอนหรือเปล่า นี่ก็เป็นการจีบสาวแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ในห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวลงมาหาอะไรทานดีกว่า หยิบหนึ่งจาน ทำไมต้องนั่งคนละโต๊ะด้วยเนี่ย แล้วเราก็ขึ้นไปอาบน้ำที่ชั้นสอง พออาบน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะนอนนะครับ แล้วก็มันจะมีเรียน เป็นวันจันทร์แล้วใช่ไหม วันจันทร์ต้องดูว่ามีเรียนกี่โมง แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น สำนักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เราต้องรีบนอนนะครับ ให้ อ้าว โดนยึดเตียงไปละ ขึ้นไปนอนที่ชั้นสามนะครับ นอนหลับ ต้องตื่นประมาณหกโมงเช้า เพราะว่าจะไปเรียนเจ็ดโมงนะครับ